สวัสดีครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็คือน้ำมันพืชนะครับที่เราใช้ทอดอาหารนะครับ ก็สองรอบนะครับ ก็น้ำมันพืชเราก็ออกเป็นสีดำแล้วนะครับ คลิปนี้ผมมีวิธีนะครับทำให้น้ำมันพืชเรากลับมาใสเหมือนใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมใส่ลงไปนะครับก็คือ เรานำน้ำไปต้มให้ร้อนนะครับ แล้วก็เอามาผสมกับ น้ำมันพืชเก่าเรานะครับ ครับจากนั้นก็เขย่านะครับให้น้ำกับน้ำมันพืชนะครับ ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ นี่นะครับเมื่อเราผสม เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิด ฝาขวดนะครับ แล้วก็ทำการบีบไล่ลมนะครับ นี่ครับบีบขึ้นมาประมาณนี้ครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ครับก็จะได้มาลักษณะนี้ครับ จากนั้นนำไปตั้งตากแดดไว้นะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำมันพืชเรานะครับที่ผสมกับน้ำแล้วนะครับ จะใสขึ้น อ่าเหมือนใหม่ จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรารอกันนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูกันนะครับ หลังจากที่ อ่าตากแดดไว้หนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็สีของน้ำมันพืชเรานะครับ จากที่ก่อนหน้านี้ครับเขาจะสีดำนะครับ ตอนนี้ก็ใสขึ้นมากนะครับเดี๋ยว เราก็ไปทำงานเทเอาแต่น้ำมันนะครับ หรือจะเจาะรูนะครับ เพื่อให้น้ำมันออกครับ เจาะรูให้สูงกว่าน้ำที่เราใส่นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าน้ำมันพืชเรานะครับ ก็จะใสขึ้นนะครับ ก็ ใกล้เคียงกับของใหม่เลยนะครับ นี่นะครับก็จะสังเกตว่าเห็นตะกอนนะครับที่ อ่าเราใช้น้ำแล้วก็เขย่าครับ ก็ตกตะกอนแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำมันที่เราได้ก็จะ ใสนะครับ นี่ครับน้ำมันที่เราได้มานะครับ ก็ใสขึ้นจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ห้ามเอาไป รับประทานนะครับ ห้ามเอานำกลับมาใช้ครับ ก็ใช้ได้เฉพาะงานช่างเท่านั้นนะครับ